อำเภอเบตงตั้งอยู่ในแนวเทือกเขาสันกาลาคีรี มีลักษณะคล้ายหัวหอกพุ่งไปอยู่ในดินแดนประเทศมาเลเซีย มีพื้นที่เป็นที่ราบสูง เนินเขาลุ่มน้ำ สภาพของเมืองเบตงตั้งอยู่ในหุบเขา มีลักษณะเหมือนแอ่งกระทะที่โอบล้อมด้วยหุบเขาน้อยใหญ่ จึงทำให้สนามกีฬากลาง และสภาพภูมิอากาศโดยทั่วไป อยู่ภายใต้ของอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศร้อนชื้นทั้งปี โดยฤดูร้อนอยู่ในช่วงเดือนมกราถึงเดือนเมษายน ส่วนฤดูฝนอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคม เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน มีฝนตกชุกที่สุด เมืองในหมอก
ดอกไม้งาม
ใต้สุดแดนสยาม
เมืองงามชายแดน
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสนามกีฬากลางเมืองเบตงแล้วนะครับ
เราก็มาดูว่าที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
สนามกีฬากลางของเมืองเบตง เป็นที่เดียวที่อยู่ในหุบเขา จึงทำให้เป็นที่สะดุดตาของคนที่ได้พบเห็น มีการรวมตัวของคนหลากหลายวัฒนธรรม หลากหลายเชื้อชาติ ศาสนา พุทธ อิสลาม คริสต์ และชาวต่างชาติ อาทิ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ที่ได้เข้ามาใช้สนามกีฬาในการแข่งขันกีฬา สิ่งแรกที่เห็นคือ การแข่งขันฟุตบอลของกลุ่มคนไทย และคนมาเลเซีย ในสนามกีฬากลางยังมีการจัดกิจกรรมในการรำไทยเก๊ก ครับวันนี้ครับเราก็จะมาสัมภาษณ์กับสำหรับคนที่นี่นะครับว่าเขาคิดยังไงกับสถานที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ตามมาสัมภาษณ์กันเลยครับ ครับพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อขนม
ครับพี่มาทำอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ครับ
ก็มาออกกำลังกาย
ออกกำลังกายครับเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์พี่สักสองสามประโยคนะครับผม
ได้
โอเคคำถามแรกนะครับพี่ได้รับประโยชน์อะไรจากสถานที่ตรงนี้ครับ
ก็ได้ออกกำลังกายได้จัดกิจกรรมในสนามนี้ได้ หลายๆอย่างกับ สนามนี้
อ๋อครับผม แล้วถ้าสมมุติพี่เป็นชาวต่างชาติพี่คิดว่าควรพัฒนา อะไรเพิ่มขึ้นจากสถานที่ตรงนี้บ้าง
ก็น่าจะติดไอ้พวกบังลมบังฝนอะไรพวกนี้เพราะฝนตกบ่อยไปตรงนี้
อ๋อโอเค เราไปหาเหยื่อรายใหม่กันเถอะ
ไป
ครับ สวัสดีครับครับ ขอสัมภาษณ์สถานที่ตรงนี้หน่อยครับ
ครับผม ข้อหนึ่งก็ พี่ได้ประโยชน์อะไรจากที่นี่ครับ
คือเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็มาออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง
อ๋อข้อสองคือว่า ถ้าสมมุติว่าพี่เป็นชาวต่างชาติพี่คิดจะพัฒนาอะไรที่นี่ครับ
พัฒนาเรื่องระบบความปลอดภัยด้วย เพราะว่าสนามฟุตบอลเนี่ยก็อยู่ในลู่วิ่งใช่ไหมคะ เวลามีฟุตบอลเตะออกมาอาจจะโดนคนที่วิ่งอยู่ก็ได้ เพื่อ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้วย
เดี๋ยวเราไปหาอีกสักคนนะครับผมไป เอาเลยครับ ผมขอสัมภาษณ์พี่หน่อยนะครับ
อ๋อ
พี่ชื่ออะไรครับ
บรรจงครับ
คุณตรงนะครับ อันนี้ผมก็ขอสัมภาษณ์ว่าพี่ได้รับประโยชน์อะไรจากสถานที่ตรงนี้ครับ
พี่ได้ออกกำลังกายครับ
อ๋อเหรอครับแล้วก็ผมจะถามพี่ว่าถ้าสมมติพี่เป็นชาวต่างชาติพี่คิดว่าควรพัฒนาสถานที่ตรงนี้เพิ่ม
คือสนามมาเปลี่ยนสนามใหม่เพราะสนามมันแข็งแล้วก็สนามบอลแล้วก็อัฒจันทร์รอบ
พี่ผมขอสามคำนะครับจากสถานที่แห่งนี้
ๆผม รักเบตงครับ
ครับผมมากครับ
ครับ
เป็นที่รู้จักสนามกีฬาของเมืองเบตงกันดี เพราะเมืองเบตงเป็นเมืองที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย ติดกับประเทศมาเลเซีย ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน กลุ่มฟุตบอลไทยและกลุ่มฟุตบอลมาเลเซียจะมาแข่งขันกันตลอดทุกเทศกาลกีฬา อีกทั้งยังมีศิลปะการแสดงของจีนคือ การรำไทเก๊ก ที่ผู้คนมักจะมาเข้าร่วมชมกัน เพื่อเป็นที่ผ่อนคลายจิตใจ และเป็นการสร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแรง
ถึงเราจะอยู่ในเขตพื้นที่สีแดง
แตกต่างทางด้านศาสนา
แตกต่างด้านวัฒนธรรม
แตกต่างด้านสัญชาติ
แต่เราก็ไม่คิดจะแตกแยกกัน
อะไรนะ
อะไรแล้วมึงพูด
เดี๋ยวพวกเรา
จะไปถาม
จะไปขอ
สามคำ
จาก
ที่นี่โอเค
เอา
นับเลย
เดี๋ยวพวกเราจะไปขอ
สามคำ
จาก
ที่นี่
อะไรของมึงที่นี่เพื่อนคน
เอาใหม่เอาใหม่
นับใหม่นับใหม่
จากที่อย่างนี้เหรอ
ได้จากทุกคนจากทุกคนที่ จากทุกคนในที่นี้เคยปะ เอา เดี๋ยวพวกเรา
จะไปขอ
สามคำ
จาก
ผู้คนในที่นี้ครับผมไปกันเลย กล้องแซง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  แหวกกลางเลยแหวกกลางเลย
แซงเลยแซงเลย
แหวกกลางแหวกกลาง แหวกกลางแหวกกลางเชี่ย
แซงมาแล้ว
สาง
ได้แล้วไหม ดีก่อนดีก่อน
ก่อน
แม่งใหญ่โคตร เหนื่อยจุงเบย จังฮู้ แล้วก็อะไรต่อ เออ อีกรอบหนึ่ง ลอยจังฮู้
บ่อยไปตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
นั่น นั่น
นั้นผมขอ3คำสำหรับสถานที่ตรงนี้ครับ
หน้าเปลี่ยนใหม่
น่าเปลี่ยนไหมโอเคครับคมนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากพี่ครับ ครับ
ตามนิเทศเลยเนี่ย
จึงจะค้างอะไร
สองสาม
เมืองในหมอก
ดอกไม้งาม
ใต้สุดแดนสยาม
เมืองงามชายแดน
สวัสดีครับตอนนี้เราครับเอ้ยเฮียไม่มีสวัสดี